สวัสดีครับพบกับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ วันนี้นะครับ มาเที่ยวที่สวนนะครับ สวนแตงโมนะครับ วันนี้ก็วันที่ 28 นะครับ ธันวาคม 2565 นะครับ เดือนสุดท้ายนะครับ วันนี้มาเที่ยวสวนนะครับ ที่สวนนะครับ พอดีแตงขึ้นไปเกือบหมดแล้วนะครับ ขึ้นไป2 วันแล้วครับ วันนี้ที่2พอดีมาหาพี่เขยนะครับ นี่คนงานก็กำลังขึ้นกันอยู่นะครับ ไปดูกันเลยครับ
บอแตงเล็กเอาไว้ เอาแค่นั้น
แค่นั้นอ่ะ แล้วคันนู้นล่ะ
ถนน
คันนู้นอะไร
ขนุนมาถ่ายคลิป
ไม่เอาอะไรขนาดนั้นไป
จ้างมันเท่าไหร่
อันนี้คุณนายมาดูสวนแตงนะครับ
จ้างมัน
โอ้ยเนาะ
ให้เอาไปกิน
เออให้เอาไปกิน
แล้วมึงจะเรียกทำไมวะ
เออ ซื้อก็ไม่ได้ซื้อ
เออเอาไปให้เดี๋ยวให้เด็กอะไรก็ว่ากันไป
เปลี่ยนอาชีพนะเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนมาขึ้นแตงโมแล้ว
เรียกมาแล้ว
เลิกเลี่ยมพระแล้วมาขึ้นแตงโมแทน
แตงเปอร์เซ็นต์นั่นน่ะ
แตง
ฮะ
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์เลยน่ะ
ผิวไม่ได้
เลย
แต่ผิวไม่ผ่าน
ตึ๊กเลย
โยนมานี่แน่นเลย
แตงเปอร์เซ็นต์แต่ผิวไม่ได้ ปัดออก
เอาลมปั๊มลมอะไรมาจากไหนเนี่ย
ปั๊มลมมาจากบ้านจะมาทำบ้านยังไม่จะเอาลงไม่ได้เอาลง
อ๋อ
อ่านแดงแดง ไปด้วย นะกลับบ้านด้วยส่งบ้าน ไม่ได้เอารถจะเอารถเครื่องวิ่งเข้ามาเฝ้า พัดเปลี่ยนกัน ให้เขาไปอาบน้ำมาหาใช้
อ๋อพี่ลุงไปอาบน้ำก่อนเหรอ
เปลี่ยนคนงาน
ไม่แวะไปนู่นกันไง
ไปไหนลงไป
วัดทุ่งสนุนนะ
ฮะ
วัดทุ่งสนุน
ไปไหนนะ
จะไปปิดทอง
ปิดทอง
แม่เสร็จจะออกนู่นกันเลยไม่ไปปิดทองกันสัก
ปิดทอง
งาน
ไปดูแม่เสร็จแล้วเราก็ออกนู่นเลย เอาคันไหนไป
ก็ไปกับหนูก็ได้อะ
เออเอาคันสี่ประตูไป
ไปกันก็ได้
เออไปคือไปดูคนไข้เสร็จแล้วเราก็เลยไปเที่ยวงานเลย เออเอางานก็ได้
ทำบุญ
เออไป
ได้กี่นาทีนั้น
2 นาที
พี่นาอยู่นั่น
2 นาที
ยังไม่ได้กดวาง
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศสวนแตงนะครับเพราะว่าตอนนี้คนงานก็ขึ้นไป ได้ไป15รถแล้วนะครับ รถหนึ่งก็ประมาณ4 ตันนะครับ
เขาไปไหนยายนา
ครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการ
ช่างมี่ท่าทรายอยู่
ตอนนี้เรากำลังลงแตงกันอยู่ครับไปเด็กๆทำงาน
มาขัดจังหวะไม่
อย่าด้วยมึงไอ้โปยก็โดนกูไปแล้วนะ
ก็เตรียม
เขามีกี่อันนี้
เบาๆต่ำ
ข้าวสารแล้วก็ซื้อขนม มัดละ นะ
จะไปซื้อ
ไปที่ ขนม
โปรไฟล์นี้เปลี่ยน
อย่าพุ่ง
ขนมนี่ต้อง
อย่ากระแทกโยนอย่าโยนกระแทก
เอาอะไรดีวะ มาม่า
เออจะขอไปให้ตาลูกนึงด้วย
เอามาม่าได้ป่าวะ
เข้า
มาม่าหนู
มาม่าห่อแล้วเล็กๆน่ะ
แซ่บหมดนี่น่ะ
มาม่าห่อใหญ่เลยที่เขาแจก
แซ่บอ่ะ
เออ
รถเลยเหรอ โอเกียวอ่ะ
ได้ไม่ต้องซื้อ
เฮ้ยมึงนุ่งกระโจมอกเดินผ่านกล้องกูงานเข้าแล้ว
เออ
ติดเลทติดเลท
เหลืองเลยน่ะ
เหลืองเลยเหลืองเลย
เหลืองเลยน่ะ
แดงแดงมันไม่เหลืองแล้ว
จ บแล้วหมดแล้วแตงก็หมดรถเหมือนกัน เรียบร้อยเลยนุ่งกระโจมอกเดินผ่านกล้องกู กูลง YouTube ไม่ได้แล้ว จบเลยกูทำมาทั้งวัน
ลงได้
ลงไม่ได้
ลงโชยปาก
แกโดนปิดช่องเลยล่ะ
ไม่เขาติดนะ
เหรอ
ช่องแดงเลยล่ะ
เขาลงไม่ได้
อย่างตีหมาอย่างเงี้ยตีหมาตีแมวอย่างเงี้ยโดนเลยช่องบินเลย
ตัดออกเลยตัดออก
แล้วกระสอบมีอะไรเนี่ย
แตงโมอ่ะ
เหลือเยอะไหมทำไมหนูไม่ลงมา
เหลือ6 ลูก
เอา
เอาล่ะลงมา
มาม่าเราก็ได้มั้งเนาะ
ได้
ประมาณ6 ห่อ
เอาสัก10
เข้ามากี่องค์แค่นั้นเอง
เออ
น่าจะมาสัก9
ก็ไป10เลยเนาะ เออ
โอ้ย
ไม่ต้องไปซื้อตังค์ก็ไม่มี ไป
ส่วนในส่วนรายการสดไม่เคยป่ะ
ได้
ลุกไม่ขึ้น
แล้ว คืนนี้ไปเยี่ยมประตุนไหมเนี่ยพี่ต่ายจะพาไปเที่ยวของมิตรด้วยเนี่ย
ถ้าไปเยอะก็รถไป2 คัน
เออไปส่งคันที่หนู ได้นั่งกัน นั่งข้างหลังไม่ไหวหนาว
ไปไปบ้าง
ก็มีกีฬา
นี่ครับเป็นแตงที่เรา
แม่ แล้วก็ประโยชน์ก็เอา
เพิ่งมาจากสวนเมื่อกี้นะครับแตงอยู่นี่ก็ประมาณ50 กิโลนะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ
ไปหากินเที่ยวนะเดี๋ยว
แตงชุดนี้ คือเป็นของพี่เขยนะครับพี่เขยให้มา
รู้ไหม
แล้วก็เอามา ไว้กินกันปีใหม่กันนะครับเนี่ย มาให้ญาติพี่น้องแบ่งกันนะครับ
ขายดู
ซึ่งแตงนี้ก็อยู่ประมาณ
นี่นะ
ไซส์อยู่ประมาณ2 กิโลนะครับไม่เล็กนะครับ
ขนาดนี้เหรอ กินได้มันกินได้ใช่ไหม
อย่างนี้ครับ2 โลกว่านะครับ
ได้กินอะไรได้
โยมมันขาด
แต่ว่าผิวมันไม่สวยนะครับเราส
เอาไปไว้
หน้าผอม
่งตลาดไม่ได้นะครับเป็นผิวเป็นกะนะครับ
แตงโมลูกแตงโม
เราส่งตลาดไม่ได้คราวนี้เราก็เอามาไว้กินกันนะครับ
ตาจะได้คนเลี้ยงแบงค์หน่อยเปียไม่มีตังค์
ตอนนี้เป็นแตงกินนารีนะครับ พี่เคยทำอยู่ประมาณ40 ไร่นะครับ
ขอคนเดียวแค่นั้นแหละ
ปีใหม่เขาไม่ให้กิน
เอาเขาประกาศอะไรก็มึง
ประกาศไม่ให้จุดพลุ
สวนแตงนะครับ
เขา มีทหารใหญ่ๆมา
โอเคครับถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ
งานของทหารที่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ1ไลค์คือ1กำลังใจนะครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ